ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นี่
หลายคนเวลาเจอเจ๊หนูแหม่มนะเขามักจะถามบอกว่าถามจริงๆเถอะทำศึก
อืม
สิบสอง ราศีเนี่ย
อืม
รู้ทุกอย่างไหมหมายถึงดวงไอ้บอกว่าไม่ได้นะคะคุณถามดวงดิฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ต้องถามอาจารย์ลักษณ์คนเดียว
อาจารย์ลักษณ์เท่านั้นที่จะรู้เรื่อง
และที่สำคัญอาจารย์ลักษณ์ไม่ทราบนะคะว่าใน สิบสอง ราศีเนี่ยใครมาออกในวันนั้นในอาทิตย์นั้นบ้าง
ครับผมและศึกของเราวันนี้
ค่ะ
ปะทะเลยนะ
ปะทะเลย
ยัยตัวร้ายปะทะนายแสนดี
ใช่ค่ะ
หัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ทำแค่เพียงคำพูดไม่พอ หัวใจออกมาเอาออกมาให้พอได้คุยกันต่อดีไหม หัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
อ้าวขอต้อนรับผู้ร่วมศึก สิบสอง ราศีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แขกเยอะ แขกเยอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้โหไปไหนตัวไหนนะคะมีแต่คนทักทักบอกว่าหนุ่มๆผู้ชายที่แสนดีในศึก สิบสอง ราศีอาทิตย์นี้เนี่ยขอเกี่ยวมาไว้สักคนสองคนได้เปล่า
เอางี้ดีกว่าผมเนี่ยเรียกว่าพวกชายหนุ่มแสนดีผมไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอก
ครับ
จ้า
ผมไม่อยากได้พวกยายตัวร้ายไปอยู่ที่บ้านสักสองสามคนนะ
ตรงเนี้ยถ้าอยากได้ก็ไม่ว่ากันแต่ต้องเคลียร์กับไอ้ตัวที่บ้านก่อนแม่มด อ่าอันนั้นนะแม่มดต้องเคลียร์กับตัวที่บ้านก่อนว่าว่าให้ไปอยู่หรือเปล่า
อ่าประจำที่ไปประจำที่ไป ไปเลยไปเลยไปเลยพูดแล้วเซ็งไงไม่รู้ เนี่ยไม่รู้พูดทำไมเนี่ยเสียเลิกหมดอ่าปัดศึกเลย
เปิดศึกข้อที่
ที่ หนึ่ง ราศีใดในช่วงต้นปีนี้จะได้แฟน perfect สุดๆ
เธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเราใจไรเหตุผลล้นทุกทีที่เจอเล่นเงา
Perfect ในที่นี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะถ้าถ้าผู้หญิงได้แฟนผู้ชายก็หล่อรวยเลิศอะไรอย่างนี้เลยถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็ได้แฟนสวยรวยเลิศอย่างนี้เลยนะ เอามาน้องรุธค่ะน้องรุธแต่ว่าราศี ราศีมีนค่ะโบวี่ค่ะ
อ๋อ
โบวี่
ทำไมทำไมทำไม
ขอบคุณที่อวยพรค่ะ
ไม่ไม่ใช่คือเรารู้สึก
เห็นยังโสดเห็นอย่างนี้เหรอ
คือเมื่อวีคที่แล้วเขาบอกว่า
อืม
เหมือนแบบถ้าจะมีใครต้องเลือกแบบ ทุกเม็ด
สแกน
เอออะไรอย่างเงี้ย
เลือกทุกเม็ด
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถ้าจะผ่านเข้ามาได้เนี่ยคงต้องแบบ
ต้อง perfect จริงๆ
เป็นระดับแบบว่า perfect ใช่
เออ
ไม่ไม่
เออ
นี่เขาเป็นคนเก็บเนาะเก็บนู่นเก็บนี่มาผสม
ขนาดนั้น
อ่ะ
กันฉลาดตอบ
เฮ้ยรีบๆตอบก่อน
มั่วพี่ต้องตอบแล้วครับ
เออแล้วเป็นคนเก็บข้อมูลเก่ง
อ่ะ
อ่ะบอวี่ตอบว่าราศีพฤษภค่ะ
แหวนแหวน
แหวนแหวน
ขอบคุณนะตัวเอ
ราศีออร่าออร่าเฮากวงเฮากวงมันออกเหรอลูก
เขาเคยเห็นเธอเดทกับหนุ่ม อยากจะบอกว่าน่ารักมาก
เพื่อนกันเฉยๆคนไทยหรือต่างชาติ
perfect สุด อุ๊ย
ในประเทศหรือต่างประเทศ
ถ้าทางว่าจะเป็นต่างประเทศค่ะ
ตาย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 
ไม่แล้วแบบพี่แหวนเขาดูเป็นผู้หญิงโหงวเฮ้งดีอ่ะดูเป็นแบบ
น้องโอ้ย
ดูเป็นคนที่แบบสดชื่นแจ่มใสตลอดเวลาหน้าตายิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมก็เลยคิดว่าเขาดูแบบเขาดูเจิดจรัส
เอามาอเล็กตอบว่าราศีพิจิกค่ะคุณหมอก้อง
ครับผม
จริงเหรอ
ก็ไม่รู้เลยครับตั้งแต่ผมรู้จักพี่ก้องมาไม่เคยได้ยินว่าเขามีแฟนหรือว่าอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวผมก็คิดว่า รู้จักกันมาสักพักแล้วน่าจะถึงเวลาที่พี่ก้องจะมีแฟนแล้วครับผม แล้วช่วงหลังๆคนที่ช่องเขาบอกว่าพี่ก้องเนี่ยหายหายไปด้วยครับไม่รู้ไปไหนก็ต้อง
ไอ้ยา
แล้วแต่หายไปด้วยกันครับ
ใช่ไปด้วยกัน
ก็หายไปตามกองละครที่เขาปิดกล้องนี่แหละ
พี่ก้องนี่แหละได้แฟน perfect น้องโบค่ะน้องโบตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
นาตาลี
นาตาลี
ทำไมถึงเป็นนาตาลี
ก็เห็นเขาคบกับ
พี่ล่ำอะ
พี่ล่ำมันมามาสักพักนึงแล้วแล้วก็คือเห็นเขา happy ตลอดเวลาเวลาไปไหนมาไหนก็จะเจอก็แบบดูน่ารักแล้วก็เหมาะสมกันดีก็คิดว่าปีหน้าอาจจะแบบดีขึ้นกว่าเดิมน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
พี่ล่ำแน่ๆ
คนที่มีนี่แหละ perfect ใช่ไหม
perfect แล้ว
ที่มีอยู่แล้วนี่แหละมาคนนี้ก็แม่แหวนแหวนค่ะแหวนแหวนตอบว่าราศี
ราศีไม่ได้อวยกันเองนะคะนี้ประมาณนั้นก็จะเห็นน้องบูวี่ก็เป็นสาวเสน่ห์แรงก็จะมีหนุ่มคนนู้นคนนี้มาแบบว่าขายขนมจีบตลอดเวลาแต่ว่าเธอก็จะต้องเลือกเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถึงเวลาอันดีงามที่จะตกลงปรงใจกับใครสักคน
โบวี่ชอบคนไทยหรือว่าต่างชาติ
แล้วแต่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้หมดนะอ้วนพี่ถามให้อ้วนแล้วนะ
พอบอกว่าจะมีแฟน perfect เนี่ยผมไม่อยากให้ใครมามองผมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่พร้อมนะครับ
นี่ส่งอวยให้เลยนะอ้าวพี่อ้วนตอบว่าราศีพฤษภค่ะ
แหวนแหวน
ครับ
ขอบคุณนะคุณน้อง
ผมเห็นเขาเป็นผู้หญิง
มี กวงใช่ไหม
ผู้หญิงสวยเก่งไงก็น่าจะมีแบบผู้ชายที่แบบว่าหล่อเก่ง
perfect
รวยครับ
สาธุสาธุสาธุ
ถ้าไม่รวยอ่ะจะไม่ผ่านพ่อแม่เขาหรอก
ว้ายโอ้โห
จากการวิเคราะห์
นะมันต้องเหมาะสมกันหน่อยใช่ไหมคือคนที่จะมาแต่งกับเราต้องเลี้ยงเราได้แค่เธอกินขนมของฝรั่งเศสอะไรชื่ออะไรนะมาการูนมาการองอะไรแค่มื้อเดียวก็ต้องหมื่นแปดแล้วอ่ะ
ขนาดนั้นมากระลุนทองคำ
ครับผม
อ่ะมองเป็นแหวนแหวนพี่แก๊ปพี่แก๊ปตอบว่าราศีพฤษภแหวนแหวนด้วยแหวนแหวนด้ว กรี๊ดทำไมอ่ะ
เหตุผลก็คล้ายๆอย่างที่อ้วนบอกแล้วก็คล้ายๆอย่างที่พี่ลิงว่าเมื่อกี้ครับว่าจริงๆ คือคนที่ถ้าจะเป็นแฟนกับแหวนแหวนได้ก็ต้องต้องผ่านการใช่ต้อง
ต้อง
perfect
มันก็ต้องครบอะเนาะ
เออ
ต้องครบทุกด้าน
ยิ่งเป็นนักร้องนะเขาจะชอบมากเลย
ต้องเกาหลีด้วยหรือเปล่า
เออนักร้องนักร้องอยู่ในนักร้องอยู่ในคาราโอเกะนักร้องอยู่ในคาราโอเกะ
ไหวไหมเนี่ย
บอกว่าราศีพิจิกค่ะ
หมอก้อง
ใกล้ๆนี่เอง
ก็อาจจะแบบตรวจคนไข้อะไรอย่างงี้ก็เจอคนที่ใช่ก็ได้ค่ะแบบ
ตรวจคนไข้
จะแบบสวยงาม perfect อาจจะเข้ามาก็ได้ค่ะสักคนหนึ่งต้องมี
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้องสเตฟานี่ครับ
ทำไมคะ
ถ้าเจอวันนี้ป่วย
ถ้าเกิดว่าน้องคิดว่าน้อง perfect ก็ใช่เลย
อ๋อเงี้ย นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละอ่ะคิดว่าเป็นหมอก้องนะคะ มาหมอก้องบ้างดีกว่า หมอก้องตอบว่า ราศีเมษค่ะ น้องสเตฟานี่ ว้าวว้าว
น้องเขาแบบดูแบบเป็นผู้หญิงบอบบาง ดูแบบว่าหน้าทะนุถนอมอะไรเงี้ย ก็คงจะได้คนที่แบบ perfect มั้ง
ดูเล็กมองหน้าดิดูเล็กมองหน้า
อเล็ก อันนี้กำลังพูดถึงตัวเองใช่ไหม
ใช่ก็คือหมายถึงพี่ก้องใช่ไหมครับ
ทำไมเขาคิดอย่างนั้นล่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าใช่หรือเปล่า น้องจอยค่ะ น้องจอยตอบว่าราศี
พี่บอล
นี่ตอบแบบแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะนะ
ค่ะ เพราะว่าด้วยราศีด้วยละค่ะ ในเดือนแห่งความรัก แล้วก็จอยรู้สึกว่าอย่างน้องบอลอย่างเงี้ยอาจจะแบบเจอความรักตอนวัยรุ่นกว่านี้หน่อยนึงเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะได้เจอความรักที่เป็น perfect แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนว่าเจอแม่ไม้อะ
และจอยอะมีแฟนยัง มีคนมาจีบป่ะ
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เจ๊หาให้
อุ้ยเหรอคะขอบคุณค่ะ
ไอ้เจนี่ทำอาชีพอะไร
สายตาเป็นประกายมากอะ
ดูมีความสุขมากเลยจะหาผัวให้คนอื่นเนี่ยมีความสุข
เจ๊เสียดายน้องของดีๆ เสียของไอ้พวกเนี้ย
รีบเข้ามานะครับ เพราะว่าเขาอยากให้คนมากดไลค์ได้แล้ว
ไม่ได้ขายเสื้อ
อ๋อเหรอ
น้องบอลตอบว่า ราศี ราศีกรกฎค่ะนาตาลีนาตาลี
ทำไมทำไม
คือผมมองว่าคุณทุกคนไม่ perfect หรอกครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่การยอมรับซึ่งกันและกัน คือคนเราพอคบกันไปนานๆเริ่มแบบเอ่อผูกพันกันเรื่อยๆก็จะอยากมีสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักบ้าง อาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเอ่อทำตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อให้คนที่เรารักเนี่ยยอมรับในสิ่งที่ดีที่สุดของเราให้ได้
พูดเหมือนแต่งงานมาห้าหกปีเลยอะ
บอลคิดถึงอนาคตตัวเองไหมว่าวันหนึ่งเราต้องแต่งงานมีครอบครัวเป็นแบบมีบ้านเป็นมีลูกมีเมียอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้ไหม
คือมันไม่ไม่ค่อยคิดถึงอนาคตครับ คิดถึงปัจจุบันให้มันดีที่สุดดีกว่า
โอ้โห
คือถ้าทำปัจจุบันให้ดีแล้วอนาคตดีแน่นอนครับ
อ่ะอ่ะอันนี้คิดเองหรือว่าเอามาจากหนังสือ
มานาตาลีอยู่ในข่ายด้วยนะ มีคนเขามองเป็นเรา ส่วนเรามองว่าราศีพิจิกค่ะคุณหมอก้องค่ะ
ใช่ก็อาจจะแบบว่าเดี๋ยวนี้สังเกตเอ่อคุณหมออะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบสาวๆคุณหมอ skin เดี๋ยวนี้สวยมากแต่ละคนอะไรเงี้ยอาจจะแบบไปปะกันที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างงี้
โอ้ยหมอก็หมอ
หมอกับหมอ
แบบอย่างแต่คิดเหมือนกันคือเขาว่า perfect อาจจะแบบไม่ต้องแบบสวยหล่อจัดอะไรเงี้ยเพราะวันหนึ่งมีความคิดนะว่าวันหนึ่งทุกคนต้องแก่เหี่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าสิ่งที่จะอยู่ด้วยกันคือจิตใจแล้วก็ความดีที่อยู่ด้วยกันมากกว่า
อันนี้แหละ
เอามาจากหนังสือเหมือนกัน
เล่มเดียวกันเล่มเดียวกัน
มามาจากหนังสือเล่มเดียวกันน้องบอล
เล่มเดียวกันรักให้เป็น
เอาพี่ลิงฟั
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงต้นปีนี้จะได้แฟน perfect สุดๆ คือราศี ราศี ราศี ราศีตุลครับ
ราศีที่จะได้แฟน perfect สุดๆในช่วงปีใหม่นี้ ได้แก่ชาวราศีตุล เหตุผลเนื่องจากชาวราศีตุลนะครับ เรือนคู่ครองคือราศีเมษดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตอยู่ตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว จนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีนี้แปลว่าชาวราศีตุลที่เป็นโสดมีเกณฑ์เจอคู่เจอคนรักเจอคู่แท้ลงเอยในความรักหรือใครที่มีครอบครัวแล้วก็มีข่าวดีจากบุตรจากบริวารจากคนรักทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตรักและครอบครัวมีความสุข จะได้คู่ที่หล่อรวยสวย นิสัยดีอะไรก็ตามทีดีๆทั้งนั้นครับถือว่าคู่ที่ perfect สุดๆและมีโอกาสลงเอยประกอบกับในช่วงต้นปีนี้นับตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมดาวคู่ครองหรือดาวคนรักของชาวราศีตุลโคจรสู่เรือนลาภะ แปลว่ามีแล้วก่อให้เกิดโชคลาภมีแล้วเป็นอุดมเกณฑ์ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มีความสุขเกื้อกูลเรื่องการงานเกื้อกูลเรื่องการเงินทำให้มีความสุขมีความสมหวังสมปรารถนากิจกรรมเรื่องความรักก็คึกคักไปเที่ยวด้วยกันใกล้ชิดกันไม่เบื่อหน่าย เป็นจังหวะที่ดีและเป็นไปจนถึงเดือนมิถุนายนวันที่สิบแปดครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนั้นจะสมหวังมีความสุขในเรื่องราวของความรักในเรื่องราวของชีวิตคู่เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ในช่วงปีใหม่นี้ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ดวงชะตาได้แฟน perfect สุดๆฟันธงครับ
เขาแมนนะคนนี้ ตั้งแต่มารายการศึกสิบสองราศีครั้งแรกเลยพออาจารย์ลิงถามว่ามีแฟนไหมแกบอกว่ามีแฟนแล้ว
ครับสองคนด้วย
ว้าย คบกันนานยัง
นานมากครับ
กี่ปีแล้วครับ
ก็เกือบเกือบจะสิบปีครับ
จะสิบปี
คบกันมาเกือบสิบปี
คนนี้นะคนนี้ใช่ไหมฮะ
คนนี้ครับ
มีคนนี้คนเดียวใช่ไหมคะ
คนเดียวครับคนเดียวครับ
ผู้หญิงคนนี้เขามีอะไรดีถึงได้คบกันนาน
จริงๆก็คงเป็นแบบว่าคืออยู่ด้วยแล้วเราเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สบายใจคือผมว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของความเข้าใจซึ่งผมว่ามันสำคัญที่สุดนะครับคือมันก็คงต้องมีบางครั้งที่มัน ต้องแบบมีมีการทะเลาะกันบ้างมีอะไรบ้างแต่สุดท้าย ประคับประคองกันไปแล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ
ครับความรักวันละนิดของเราใน
รายการสิบสองราศี
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่ความ
นึกว่าเชิญคุณหมอเรื่องความรักมา คนนี้ใช่เลยไหมมั่นใจเลยไหมคนนี้คนนี้ที่อยู่กับเรา
ก็
ใช่ยัง
โอ้ป่านนี้
ก็มั่นใจนะครับ
ไม่ได้แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆผมก็ ก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
พบกับเขาเลยดีกว่ามายืนยันกับ
เฮ้ย
อัพปรบมือเลยดีกว่าเชิญ อะไรนะอ๋อเขาติดธุระเขาบอกเขาติดธุระ
ไม่มา
ดีดีแล้ว
ตกใจอะไรตกใจอะไร
ตกใจ
แก๊ปตกใจอะไร
เอ้านำวัตถุมงคลมาให้น้องน้องแก๊ปดีกว่า
ขอตีมูลติมอบให้ด้วยนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ความรักก็ขอให้รักกันตลอดไปตลอดไปนะคะโชคดีขอบคุณครับ
ไม่มีใครตอบถูกเลยครับคุณพี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ช่วงหน้าสิคะ
ช่วงหน้าของเรานี่นะครับ ยังเป็นคนเรื่องราวของความรัก จะหวานจะขม ต้องติดตาม
สักครู่ค่ะ
ครับ